กทายกันนะคะ เจ้าบ้านเขากิน ติดงานขาวดำอ๋อ โหนึกว่างอน <laughs> นึกว่างอนต้นกล้วยอาถรรพ์ คุณพี่บุญสวัสดีค่ะ สาวลาวใต้จะใส่ประแจให้นะคะส่วน เพื่อนๆก็จับไม้จับมือกันนะคะทักทายกัน ส่วนเจ้าบ้านก็กินนะคะ อุ้ยดูผักพี่น้อง ดูดิเดี๋ยวยก ผักสารพัดผักนะคะ ไม่เน้นสวยนะคะเน้นเยอะ ไม่เน้นผักสวยเรียงสวยนะเน้นมันดูเยอะแต่มันก็เยอะจริงนะ พี่เจริญสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยายบุญ แต่น่าใส่ประแจให้ <laughs> ทั้งอยากใส่ประแจทั้งอยากกินนะ ร้อนร้อนค่ะพี่น้อง เดี๋ยวนะว่าสาวลาวใต้กดผิดหรือเปล่าเนาะ มือมันอยู่ไกลไง อยู่ไกล อยู่ไกลมือนะคะทักทายกันนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่แวะมากิน เมี่ยงปลาทู กับสาวลาวใต้ <laughs> ใส่ประแจให้ส่วนเจ้าบ้านก็ กินโชว์อย่างเดียวนะ ไม่รู้สาวลาวใต้ <laughs> กดตรงไหนผิดเนาะ มือสั้นไปหน่อย ตัวก็สั้นนะคะ ถ้ายาวเหมือนแม่นาคนี่คงดีนะ อ๋อสาวลาวใต้ไปปักหมุดให้พี่ศรี แต่ไม่เป็นไรนะคะ กินเมี่ยงปลาทูค่ะ อร่อยอร่อยนะคะ กับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะสุดเด็ด ทำเองนะคะรสชาติ จะออก เปรี้ยวหวานนิดๆแล้วก็เค็มนิดๆนะ <laughs> พี่พิมบอกว่านึกว่า 7.5ของผมใช่ไหม <laughs> มันร้อนนะพี่พิม ก็เลย ประสาทผมสั้นเลยปกติผมยาวเนาะ ตัดผมสั้นทีนี้มันสั้นไปไงด้วยเลย ต้องใส่ที่คาดผมอย่างนี้นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะเช่นกันนะคะ <laughs> มาค่ะ กินด้วยกันนานแล้ว หลายวันแล้วเนาะสาวลาวใต้ไม่ได้ไลฟ์สดนะ เผื่อ FC เผื่อมี FC คิดถึงนะคะ สวัสดีค่ะคุณสันนะคะ คือทำเป็น ร่นร่น <laughs> ร่นร่นครับคือทำเป็นร่นร่น เดี๋ยว <coughs> ประแจให้คุณสันกันนะ มือก็อยู่ไกลหน่อยนะ พี่ทีสาวลาวใต้ใส่ประแจให้ได้ปะ <laughs> บ่กลับเด้ว ข้อยละไปจอบเจ้าอยู่พีที ว่าเป็นหยังน้อ คือบ่ขึ้นไลฟ์สด ถามเจ๊ได้อยู่ว่าเห็นพีทีบ่ นึกว่าเครียดให้ข้อยไหม นึกว่าเครียดให้ข้อย ขอบคุณทุกท่านนะคะ <laughs> คุณสันหัวเราะ คุณสันหัวเราะสาวลาวใต้แล้ว มา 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 มากินด้วยกันนะคะ ว้า คือสิบ่เครียดดอกเนาะ ขนาดเจ้าตั๋วข้อยมื้อนั้นข้อยได้ย้านจนนอน ยุงกัด ย้านจนนอนบ่หลับแหม ข้อยยังบ่เครียดให้เจ้า <laughs>